อ่ะอ่ะ อ่ะได้ได้ อ่ะ
เอาเลยครับอาจารย์อาจารย์ครับอ่ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมองยังไงไหมว่ากับการที่จะได้รับการประกันตัวไว้มันขึ้นอยู่ดุลยพินิจยังไงบ้างครับกับศาล
อืม ก็ได้มีโอกาสได้คุยกับตำรวจนะฮะเหตุผลในการคัดค้านเนี่ยคือหนึ่งการไม่ให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนนะครับเรื่อง กุญแจหรือรหัสในการเปิดเซฟอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มีพวกรถพวกทรัพย์สินต่างๆเนี่ยที่ยังหาไม่เจออีกนะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลในการคัดค้านการประกันตัวประเด็นแรกก็คือเรื่องการไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและเรื่องการไม่ให้ความร่วมมืออะไรพวกนี้นะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีผู้เสียหายจำนวนมาก นะครับแล้วก็ยังมีความจำเป็นต้องสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องฟอกเงินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับและผู้ที่คัดค้านก็มีทั้งพนักงานสอบสวนแล้วก็มี ในในส่วนของผู้เสียหายด้วยนะผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้รับการประกันตัวนะฮะ
ครับ
นะครับ
ครับ มองไงอาจารย์ตรงนี้กับคำว่าตอนนี้ทรัพย์สินมีคนถามว่าทรัพย์สินเขาหายไปไหนหมดพอพอทราบไหม
นั่นแหละสิครับ นะคือตอนนี้ตำรวจเขากำลังสืบอยู่ทั้งกระเป๋าก็ไม่มีเงินสดที่กองประมาณสักร้อยล้านก็ไม่มีนะตู้เซฟที่ใส่นาฬิกาที่มันเป็น หลุมๆนะฮะก็ไม่มีนาฬิกาก็ไม่เจอ
ครับ
นะครับแล้วก็ ทรัพย์สินต่างๆเนี่ยไม่ไม่เจอเลยนะฮะอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าอาจจะยังไม่ได้ให้ความร่วมมือเต็มที่ ก็เป็นเหตุผลในการที่จะคัดค้านการประกันตัวครับ
ในฐานะนักกฎหมายอาจารย์มองในคดีนี้ว่ากี่ปีอะไรยังไงบ้างโดนไหมหรือว่า
เออในส่วนของเรื่องฉ้อโกงประชาชนกับพรบคอมแล้วก็หลอกขายของแล้วก็กฎหมายสคบอะไรอันนี้พยานหลักฐานน่าจะพอสมควรแล้วก็เหลือแต่เพียงว่าเราจะต้องเอา ผู้เสียหายมาเพิ่ม นะซึ่งคุยกับคุณเคนโดเมื่อเช้านี้ก็ตอนนี้อยู่ใน ในกลุ่มไลน์ก็น่าจะประมาณสักห้าร้อยคน นะตอนนี้ยังไปไปให้ปากคำยังไม่เยอะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวก็รวบรวมให้มากขึ้นครับ
แล้วเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าดาราที่เคยไปแบบไลฟ์สดขายของเนี่ยการการการจะโดนด้วยไหม
เออก็คุยกับพนักงานสอบสวนแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการเรียกอย่างเงี้ยคุณจ๊ะคุณอะไรต่างๆเนี่ยทุกทุกคนเนี่ยประมาณสามสิบกว่าคนเนี่ยก็ต้องเรียกไปให้ปากคำ
ครับ
อ่าพอให้ปากคำเสร็จแล้วก็ดูพฤติการดูว่าเจตนานะเจตนาด้วยพฤติกรรมด้วยว่าน่าจะมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดไหมเป็นตัวการหรือเปล่าหรือว่าเป็นผู้สนับสนุน
ครับ
หรือว่าขาดเจตนามีสามอย่าง นะถ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่าประกอบอาชีพปกติอันนี้ก็ขาดเจตนานะครับแต่ถ้ามีส่วนสนับสนุนแต่ ช่วยเหลือทำให้การขายของอะไรต่างๆมันง่ายขึ้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องผู้สนับสนุนอีกอันก็คือเป็นตัวการร่วมถ้ารู้รู้เห็นเป็นใจรู้หมดเลยเขากำลังขายทองที่ต่ำกว่าคุณภาพอะไรต่างๆนี่ก็จะกลายเป็นร่วมกับฉ้อโกงประชาชนมีมีสามประเด็น
ครับผมโอเคครับอาจารย์ขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับครับได้ได้ได้ครับครับ